คุณเปิ้ลไอริณแล้วคุณผู้ชมก็อาจจะนึกถึงดาราสาวสุดเซ็กซี่นะคะ แต่ 4 ปีที่ผ่านมาค่ะ ต้องบอกว่าเธอสูญเสียอะไรไปหลายอย่างนะคะ ทั้งโอกาสแล้วก็ต้องเสียเงินในการต่อสู้คดีความ ซึ่งเธอโดนในข้อหาฉ้อโกงมาตลอด 4 ปีเต็มนะคะ กว่าจะได้พิสูจน์ตัวเองว่าบริสุทธิ์นั้นก็ใช้เวลาแล้วก็เสียอะไรไปมากมายค่ะ ซึ่งความผิดพลาดนั้นมาจากการทำธุรกิจโดยไม่ได้ศึกษา ตรงนี้ค่ะ ก็น่าจะเป็นบทเรียนให้กับใครหลาย ๆ คนได้ด้วยค่ะ
เปิ้ลถูกตำรวจตามล่าโกงเงินนะพี่มันแบบ มันหนักเกินไปเปล่าสำหรับแบบผู้หญิงคนเดียว
เกือบปล่อยโฮกลางงานแถลงข่าวเพราะอัดอั้นตันใจมานานกว่า 4 ปี เนื่องจากนักแสดงสาวเปิ้ลไอริณต้องตกเป็นจำเลย ถูกเพื่อนร่วมงาน 3 คนแจ้งความฐานโกงเงินค่าถ่ายโฆษณาที่บริษัทอีเวนต์ของเธอรับงาน และการประทับลายนิ้วมือโดยรู้เท่าไม่ถึงการยังทำให้เธอกลายเป็นผู้ต้องหาในคดีดังกล่าวล่าสุดศาลยุติธรรมมีคำสั่งพิพากษายกฟ้องนักแสดงแล้ว หลังพิสูจน์พบว่าคู่กรณีแจ้งความเท็จ ทั้งยังมีคำสั่งจากศาลแพ่งให้ชดใช้ค่าเสียหายอีก 500,000 บาท ฐานทำให้เปิ้ลไอริณเสื่อมเสียชื่อเสียง แม้คดีความจะจบลงแต่นักแสดงสาวยืนยันจะฟ้องร้องคดีอาญาต่อไป เพื่อเป็นบทเรียนให้กับคนในวงการ กว่า 4 ปีที่ถูกสั่งห้ามไม่ให้ออกนอกประเทศทำให้เปิ้ลไอริณต้องสูญเสียรายได้จากการทำงานไปไม่ใช่น้อยทำให้เธอใช้เวลาที่ผ่านมาทบทวนสิ่งที่ผิดพลาดและรอบคอบในการทำธุรกิจมากขึ้น
วันนี้เปิ้ลก็ได้มาแสดงความบริสุทธิ์ใจแล้ว4 ปีที่ผ่านมาเปิ้ลพูดได้เลยว่าเปิ้ลทุกข์มากมากเลยค่ะมีครั้งหนึ่งซึ่งเปิ้ลกำลังจะได้เป็นหุ้นส่วนในการทำงานชิ้นหนึ่งแล้วเขาก็บอกว่าทาง เจ้าของงานเขาไปเช็คประวัติเปิ้ลแล้วเปิ้ลมีประวัติฉ้อโกงอ่ะเขาก็แบบแบบมันทำให้เปิ้ลชวดงานชิ้นนั้นที่เปิ้ลควรจะได้ชวดโอกาสดีๆในอนาคตที่เปิ้ลจะได้
ไม่ดีอย่างนี้ต้องลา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 ไม่ดีอย่างนี้ต้องลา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 
เพราะด้อยประสบการณ์ด้านธุรกิจจึงทำให้เปิ้ลล้มเลิกงานด้านรับจัดอีเวนต์แต่เตรียมแผนสำรองด้วยการลงทุนเปิดรีสอร์ทแทนเธอยอมรับว่าชื่อเสียงของดาราช่วยให้ได้เปรียบด้านการประชาสัมพันธ์ธุรกิจแต่ประสบการณ์ในการบริหารและเรื่องการตลาดก็อาจเป็นช่องโหว่การจะตัดสินใจควักเงินทุนที่ออมมาตลอดชีวิตเพื่อต่อยอดเม็ดเงินจึงต้องศึกษาทั้งแง่กฎหมายและวงจรธุรกิจทั้งจากหนังสือ How to และปรึกษาเพื่อนในวงการนกศิครินทร์ที่ประสบความสำเร็จกับธุรกิจร้านอาหารมาก่อน
ต้องลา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 ไม่ดีอย่างนี้ต้องลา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 
เปิ้ลคิดว่าทางที่ดีที่สุดนะคะควรจะปรึกษาผู้เชี่ยวชาญทางการเงินนะคะอย่างสถาบันรับรองทางการเงินจากธนาคารหลายๆแห่งเปิ้ลว่าก็น่าที่จะน่าสนใจเพราะว่าจริงๆแล้วอย่างที่บอกอะค่ะการเป็นนักแสดงมันก็ไม่ใช่ว่าเราจะต้องมีความรู้ทุกเรื่องบางทีก็ไม่รู้เรื่องการตลาดไม่รู้เรื่องการเงินไม่รู้เรื่องที่เราไม่เชี่ยวชาญเพราะฉะนั้นเปิ้ลเชื่อว่า อะไรที่เราไม่รู้ให้เราเปิดใจไปเลยว่าเราไม่รู้แล้วก็เข้าไปศึกษากับผู้ที่รู้จริงๆดีกว่าค่ะป้องกันเอาไว้ก่อน
ค่ะซึ่งกรณีนี้นะคะคุณเปิ้ลบอกว่าจะฟ้องกลับจนถึงที่สุดเพื่อให้เป็นบทเรียนนะคะว่าทุกอย่างที่เธอเสียโอกาสไปเนี่ยก็อยากจะทวงคืนมาด้วยนะคะแต่ว่าอาจจะยังมีกรณีล่าสุดอีกค่ะก่อนหน้านี้ถ้าคุณผู้ชมติดตามข่าวอยู่ก็จะเห็นว่าเธอนั้นโดนวิพากษ์วิจารณ์เรื่องเสื้อผ้าที่ใส่ไปออกงานนะคะโดยนางแบบรุ่นใหญ่คนนึงค่ะซึ่งอาจจะใช้คำพูดไม่ค่อยเหมาะสมซึ่งเรื่องนี้ไม่ได้ส่งผลกระทบแค่คุณเปิ้ลนะคะแต่ยังส่งไปถึงคนที่ออกแบบเสื้อผ้าหรือว่าดีไซเนอร์ประจำตัวเธอด้วยทั้งคู่บอกว่าอาจจะศึกษาเรื่องการฟ้องร้องอีกเหมือนกันนะคะรวมไปถึงออกมาเรียกร้องให้ขอโทษผ่านสื่อด้วยซึ่งกรณีนี้อาจจะต้องดูต่อกันไปนะคะว่าจะเรียกได้ว่ามีการขอพูดคุยเนาะเพื่อที่จะเคลียร์ปัญหากันหรือเปล่านะคะ
ค่ะ